เข้าไปควบคุมตัวนะคะ ของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ แล้วก็ เท่าที่ดิฉันสังเกตเห็นมีคุณจตุพรนะคะ อยู่หนึ่งท่านนะคะ ที่เดินเข้ามานะคะ โดยมีการ
บรรยากาศนะครับที่มีคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับเดินทางเข้ามาก่อนเบื้องต้นนะครับคุณจตุพรครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่เดินทางมามอบตัวก่อนในตอน
ประเทศไทยเรา
ล้อมกันอยู่ก็เป็นทัพสื่อมวลชนนั่นแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนจากภาพชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีแกนนำกี่คนแต่ที่เห็นชัดเจนคือคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีรายงานจากคุณวรชิตนะคะว่าตอนนี้ส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งแต่สิ่งที่เราก็ต้องสะท้อนควบคู่กันไปก็คือความอลหม่านจากที่แยกราชประสงค์นะคะหลังจากที่แกนนำอย่างคุณจตุพรคุณณัฐวุฒินั้นไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนั้นได้ก็มีการกระจายกันออกไปนะคะแต่ที่ฟังคุณวรชิตบางส่วนก็ ระบายคนออกมาทางโรงพยาบาลตำรวจ
การขยาย
ปักหลักอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ
อย่างน้อยก็2คนแล้วนะครับก็คือคุณขวัญชัยไพรพนากับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ
ครับ ครับ บนเวทีนปช.ที่ประกาศก่อนที่จะเดินเท้าเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีอยู่ 6-7 ท่านนะฮะ
ใช่ครับ
คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูเพิ่มเติมที่จะทยอยกันเดินเท้าเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ย้ำว่านี่เป็นภาพสดๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติวินาทีที่แกนนำคนเสื้อแดงเดินทางมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมอบตัวตามที่ประกาศไว้บนเวทีเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่ามีแกนนำคนอื่นตามมาเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นภาพเพิ่มเติมกันคุณภาคภูมิครับ
นี่ ครับ นี่คือบริเวณห้องโถงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่เป็นอาคารปฏิบัติการก็มีการเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้รอรับแล้วก็คงจะเข้าไป ดำเนินการขั้นตอนต่างๆกันในห้องพักรับรองที่อยู่ด้านในนะครับ
ใช่ครับสื่อมวลชนก็รอเกาะติดสถานการณ์รอรายงานข่าวกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็จะเห็นว่าก็คงเข้าไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
หลังจากนั้นไปแล้วแกนนำที่เข้ามามอบตัวก็คงเข้าสู่กระบวนการที่ทางตำรวจเตรียมการเอาไว้
ครับ
สื่อมวลชนก็คง ทำหน้าที่ได้เพียงเท่านี้นะครับการเอาไว้ส่วนหนึ่งก่อนบรรดาผู้ติดตามต่างๆก็คงเข้าไปไม่สามารถจะเข้าไปสู่ห้องที่มีการเตรียมเอาไว้ได้เหมือนกัน
ครับ ขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าแกนนำแต่ละคนก็คงจะมีคดีหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างกันไป
ครับ
อย่างคุณจตุพรเองก็ยังมีเอกสิทธิ์ของสสคุ้มครองอยู่นะฮะ
ครับ
สมัยประชุมสภาจะปิด 21 พฤษภาคมนี้นะครับ
ใช่ครับและช่วงนี้เราจะไปดูปฏิกิริยาของผู้ชุมนุมหลังจากที่แกนนำนปช.ได้เข้ามอบตัวนะครับคุยกับผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติดอยู่คุณดาวีชัยคีรีนะครับคุณดาวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณดาวีอยู่ตรงจุดไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ดิฉันอยู่ภายในโรงพยาบาลตำรวจนะคะ หลังจากที่แกนนำประกาศที่จะยุติการชุมนุมและจะมอบตัวกับทางตำรวจนะคะ
ครับ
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 ปฏิกิริยาของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อนข้างจะไม่ยอม
ด้านหน้าของสำ
ตำรวจนะครับถือโล่เดิน นำขึ้นมาแล้วก็ทางซ้ายมือของนายณัฐวุฒิจะเป็นทีมการ์ดประจำตัวของนายณัฐวุฒินะครับ นี่คือภาพสดๆนะครับเป็นนายณัฐวุฒิใสเกลือที่ทยอยเดินทางตามนายขวัญชัยเข้ามาแล้วนะครับ ทางโฆษกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็ประกาศอย่างต่อเนื่องครับว่าขอให้
จากนายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นคนพูดบนเวทีคนสุดท้ายนะครับเพราะว่าต้องการทำความเข้าใจกับคนเสื้อแดงที่ชุมนุมอยู่ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์เดือนเศษๆแล้วนะครับแต่ถ้านับการชุมนุมตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศก็2 เดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ทางแกนนำตัดสินใจที่จะเข้ามอบตัวนะครับเพื่อที่จะยุติปัญหาในเรื่อง
พรรคฝ่ายค้านคุณวิทยาบุรณศิริจะเป็นผู้พามามอบตัวด้วยหรือว่าทาง กลุ่มสวก็ตามนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นทั้งสสฝ่ายค้านแล้วก็ทางสวนะฮะ
ครับ ใช่ครับเข้าใจว่ามาถึงแล้วแต่ว่าสื่อมวลชนก็รุมล้อมอยู่จนเรามองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมเองก็คงจะมองไม่เห็นเช่นเดียวกันว่าแกนนำนปชที่เดินเข้ามามอบตัวตอนนี้เป็นใครอยู่นะครับ
ครับ ครับ
รายงานคุณผู้ชมว่านี่เป็นภาพสดวินาทีสดๆนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ น่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับที่เราเห็นภาพสักครู่หนึ่งวัดหนึ่งเมื่อกี้นี้
ครับ
เป็นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของสื่อมวลชนขณะที่เดินทางมามอบตัวที่
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อาจจะดูชุลมุนวุ่นวายหรือว่าเห็นอะไรไม่ชัดเจนบ้างเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าเป็นภาพที่ทุกคนก็น่าอยากจะเห็นเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าที่สุดแล้วถ้า
ประชาชนนั้นอันนั้นผมคิดว่า ทางกลุ่มแกนนำก็คงจะอธิบายภายหลังให้กับพี่น้องได้เพราะไอ้ส่วนนี้เป็นการเรื่องที่จะต้องดำเนินการ กับพี่น้องประชาชน
ค่ะค่ะท่านวิทยาคะในส่วนแกนนำที่เหลือล่ะคะท่านจะมีการประสานต่อไปไหมคะ
นะ คือตอนนี้ถ้าเขาประสานมาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนยังไงเนี่ยนะเราก็ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเขานะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
วิทยาได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ไหมครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการกับแกนนำอย่างไรบ้างครับ
คงไม่ยังไม่ไวขนาดนั้นนะเพราะผมดูแล้วการประสานงานนี่ค่อนข้างช้า
ใกล้
เพราะฉะนั้น พี่น้องไม่ต้องวิตกกังวล ว่าพวกผม จะสูญสิ้นอิสรภาพเป็นเวลายาวนาน เราแค่ มาอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็ขอให้ พี่น้องทุกคน เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับภูมิลำเนา เจ้าหน้าที่ฝ่ายราชการ ได้เตรียมรถรา ยานพาหนะ เอาไว้ สำหรับดูแลบริการ แล้วก็ส่งท่านกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว ท่านเดินทาง มาทางเส้นทางสนามสุพัชลาไสย เส้นทางนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะดูแลตลอดเส้นทาง ขอให้พี่น้อง ได้โปรดวางใจ แล้วไม่ต้องวิตกกังวลใดๆในตัวพวกผม พี่น้องครับ เรายังต้องพบเจอกันอีก เรายังต้องเดินหน้า ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ร่วมกันอีก แต่วันนี้ ไม่ใช่วันของเรา วันนี้ พี่น้องเรา บาดเจ็บล้มตายมากมาย จนเรา มิอาจ ที่จะทานทน ภาพความสูญเสียนี้ได้ กราบเรียนพี่น้อง ว่าจุดยืนยังเหมือนเดิม อุดมการณ์ยังเหมือนเดิม ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง เสร็จจากภารกิจคราวนี้
ท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นรายงานสดๆมาจากบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางผู้สื่อข่าวเจ็ดสีของเราคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงนะครับและภาพที่ท่านเห็นอยู่ก็คือ การประกาศ เป็นเรียกว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการยุติการชุมนุมอย่างเบ็ดเสร็จของคุณณัฐวุฒิใสเกลือนะครับถ้าดูจากรายชื่อ
จะรายงานสดเข้ามานะฮะ คุณเพ็ญพันธ์พร้อมไหมครับ
ค่ะคุณโสพลคุณภาคภูมิค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในตึกอาคารของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งขณะนี้นะคะคุณณัฐวุฒินะคะพยายามที่จะทำความเข้า
ครับ
แต่ขอให้พี่น้อง ได้โปรดมั่นใจว่า หัวใจพวกผม ยังอยู่ กับพี่น้อง ตลอดเวลา พี่น้องครับ แม้พวกเรา จะเกิดอย่างต่ำต้อย แต่เราเลือกที่จะต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่และสง่างามได้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
พี่การชุมนุมพื้นที่อื่นๆนะครับพี่การชุมนุมพื้นที่อื่นๆนี่จะให้อยู่ด้วยเหรอครับ
สักครู่เป็นถ้อยแถลงครั้งสุดท้าย
นี่คือเป็นบรรยากาศสดๆจากสตชนะครับท่านผู้ชมที่ณัฐวุฒิถือว่าเป็นแกนนำนะฮะเป็นแม่ทัพที่เข้ามอบตัวแล้วก็ได้รับโอกาสจากทางเจ้าที่ตำรวจที่ให้ได้สื่อสารกับผู้ชุมนุม
ผู้การแต้ม
จริงๆเนี่ย
เปิดโอกาสให้สื่อสารกับผู้ชุมนุม
จริงๆไม่มีสิทธิ์นะฮะ
เนื่องจากว่าเมื่อกี้จะประกาศลาผู้ชุมนุม